สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมานะครับผมเลือกยอดนะครับของกิ่งตอนกันนะครับผมนะฮะ นี่ครับผมกิ่งตอนที่เราปลูกลงดินนะครับผมประมาณเกือบ สามสัปดาห์นะครับผมมันก็จะมีการแตกยอดมาแบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับมันจะแตกรอบกิ่งแบบนี้เลยนะครับซึ่ง อ่าบางกิ่งนะครับผมก็จะมีการติดดอกออกมาด้วยนะครับผมก็จะมีนี่ฮะช่อดอกด้วยมีช่อใบบางกิ่งก็มีแต่ดอกนะครับต้องเอาดอกออกให้หมดนะฮะจนกว่าจะมีใบแบบนี้นะครับผมนะฮะเราจะต้องทำการคัดยอดไว้นะครับผมอันนี้เป็นกิ่งไซส์ใหญ่นะครับผมไซส์ใหญ่นะฮะผมก็จะเอาไว้ได้ไม่เกินเจ็ดยอดนะครับปกตินะในกรณีที่รากปกตินะจะไว้ได้ไม่เกินเจ็ดยอดแต่ในกรณีที่ผมเอามาชำนี้มันเป็นกิ่งตัวเมียนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ระบบรากมันมีน้อยนะครับผมเรียกว่ากิ่งตกเกรดนั่นเองเพราะฉะนั้นการเอาไว้ยอดจะเอาไว้ไม่ถึงเจ็ดยอดนะครับผมเรามาดูกันนะฮะอันนี้นี่ครับ เล็กๆนี่ผมเอาออกก่อนเลยนะครับนี่ฮะเอาออกก่อนเลยครับนี่ฮะเอาออกได้เลยฮะเอาแต่ใหญ่ๆไว้นะครับ นี่นะเห็นไหม นี่ครับเอาไว้ปลายยอดละกิ่งก็พอครับ นี่ฮะขอเอาใหญ่ๆไว้นะครับผม นะฮะนี่ฮะเล็กๆเอาออกไปเลยนะครับผม นี่ฮะแล้วฝั่งนี้ที่มีดอกนี่เห็นไหมครับเอาออกไปเลยนะครับ นะฮะ นี่ครับออกเยอะเอาออกครับออกเยอะเอาออกครับเอาไว้ไม่เยอะนะเพราะว่ามันไม่ใช่กิ่งที่รากสมบูรณ์นะฮะ รากไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นต้องเอาออก เอาออกครับ เอาออกครับนี่ครับผมจะไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ายอดนะครับอันนี้ผมเอาออกเลยมันออกทีหลังแล้วมันเล็กนะฮะเอาออกไปเลยนะครับ นี่บีออกไปเลยนะครับผมนี่ฮะชุดนี้ก็จะเหลือยอดไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ายอดพอนะครับผมนะยอดมันไม่ค่อย เขาเรียกอะไรรากไม่เต็มดีเท่าไหร่เอาไว้แค่ห้ายอดอย่างนี้พอนะครับผมเลือกยอดที่มันออกไว้ก่อนนะครับผมเอาออกไปก่อนนะฮะเอาออกที่ว่าแตกยอดออกมาชุดแรกๆก่อนเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าใบพวกนี้มันจะได้แก่เร็วๆนะครับผมถ้าใบพวกนี้แก่เร็วๆเมื่อไหร่สังเคราะห์แสงได้เมื่อไหร่มันมีโอกาสรอดนะครับผมนะไม่ใช่ว่าออกมาก่อนปุ๊บไม่เอารอชุดหลังๆนะครับผมเพื่อรอกระโดงแบบนี้นะครับผมไม่ทันนะฮะอาหารหมดก่อนนะครับผม กระโดงไม่สามารถเป็นใบแก่สังเคราะห์แสงได้มันจะตายก่อนนะเอาแบบนี้เอาแบบนี้ก่อนครับเอาให้มันรอดก่อนนะครับผมชุดนี้นะครับ